ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้พามาดูเตา เทาหรือเตา โอ้น้ำขุ่นเห็นไหม น้ำขุ่นๆเลย มาดูแหล่งกำเนิดเตากันนะครับ หน้านี่แหละโอ้เยอะเลย เยอะเลยเยอะเลยเตา นี่ นั่นอ้ายเรียกเตา มาแขวงขม เห็นไหมทุกคน มันย้อนเปล่าย้อนแสง เดี๋ยวจะหาถ่ายดีๆย้อนแสงย้อนแสง เนี่ยย้อนแสง เตานะครับเนี่ยเตา นี่ ถ้าคนใจเย็นๆก็จะเอาไม้มา แกว่งแกว่งแกว่งแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะเป็นนะนี่เยอะ เป็นใน อะไรนะ เป็นในใบไม้นะ กินไม่ได้นะ เยอะเลยนะ เขียวขจีเลย พามาดูเตา โอ้ ลำห้วยไหมมีแต่เตาทั้งนั้นเลย เขาจะว่าให้หรือเปล่าเรามา เรามาอย่างเงี้ย เขาเอาไปเยอะแล้ว เตาเตาเตา นี่แหวงเขาใช้ไม้นะครับไม่ใช่มืออย่างผมหรอก โอ้นี่ มันเริ่มแก่แล้ว เสียงเขาสูบน้ำใส่หน่อไม้ เขาสูบน้ำใส่นะไม้ไผ่เปาะ สูบน้ำใส่ไม้ไผ่เปาะ เนี่ยนี่มีเตาโอ้ตรงน้ำไหลนี่ อีกหน่อยเยอะกินได้นะเตาเนี่ย ตรงนี้น้ำไหล แบบนี้น่ากินกว่า เพราะว่ามันจะไม่มี เศษใบไม้มันเกาะอยู่ ยังไงถ้ามันเยอะกินได้ตรงนี้ อืม ข้างบนนี่ดีกว่า ข้างบนดีกว่าครับเตาเนี่ยโอ้ไม่มีขี้เหอะ ไม่มีขี้เหอะเลย เขียวนู่นเขียวถึงนู่นเลยเตา เตาธรรมชาตินี่ไม่ได้เลี้ยง เตามันออกเองธรรมชาติ ตำเตากินกับผักกูดนี่อร่อย ผักกูดดิบนี่นะ กินกับยอดผักกูด กินสดๆเลย อร่อยผักกูดเนี่ย กินกับตำเตา นี่ เตากำลังกำลังออก เยอะเลย เต็มเลย สำหรับคนใจเย็นๆเท่านั้นที่จะได้เนี่ย ต้องค่อยๆเอา ถ้าคนใจร้อนนี่โอ เอาก็จะมี เศษใบไม้เศษอะไรเศษไม้ ก็จะเอายากหน่อย เสียงเครื่องดังหน่อย เครื่องสูบน้ำเขาสูบใส่ไม้ไผ่เพาะ สวยนะ น้ำห้วยแม่อิม สุดนู่นเลยเตาอ่ะ ถ้ากล้องผม ไอ้โทรศัพท์ผมลงน้ำได้เลย จุ่มน้ำให้ดูเลยเนี่ย เตาน้ำไหล เอาไปลาบ ลาบเตาใส่ มะเขือ มะเขือแจ้มะเขือคืนนะ แล้วก็ใส่มะแขว้งขม กินกับ ทำลาบเตา ต้มน้ำปลาร้าลวก ลวกสักหน่อย นี่เขาก็จะไปสับนะครับเมนูนะ เอาไปลาบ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 แล้วล้างให้สะอาดแล้วก็ไปลาบลาบลาบให้มันแล้วละเอียด แล้วก็ เขาก็จะปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เอาน้ำปลาร้าเนี่ยไปลวกไปต้มน้ำปลาร้าให้มัน ร้อนๆแล้วก็ เอามาลวกกับเตาเนี่ย เขาเรียกว่าตำเตา คนเหนือทำนะ เป็นของดีเมืองแพร่เลยนะครับเตาเนี่ย ของดีของอร่อยเมืองแพร่เมืองแป้ เมืองแป้บ้านเฮา เมืองแป้ผมก็ได้แห่ระเบิดเด้อ บรรยากาศสวยๆทุกคนให้ดู บอนใบบอน ใบบอนใบบอน ไปให้หมู ไปแกงก็ได้นะบอน แกงบอน วันนี้พามาดูเตาพาทุกคนมาดูเตาครับ แหล่งกำเนิดเกิดเตาแล้ว เขียวเลย
ไปเถอะนะแม่ไปชวนสาวกรุงไกลไปแอวกลางต้ง
อะไรนะมัน อกลางตรง
โอ้แม่ชมยงกลางทุ่งก็ยังไง
ไปทำไมหรือพี่จ๋า แดดร้อนจังเล่านะ
จะจวนไปขุดปูสวักพอหูเขียดกลางนาแม่ควันตาจะว่าจะได้
น้องกลัวถูกแดดลมน่าจะซ้อมแต่ก็อยากไป
ก็เอาผ้ากะลอมวอกเอาหมอกบ่ฮือโดนแดด
น้องยิ่งงงยิ่งแปลกบอกกันแดดแล้วมันเป็นอย่างไร เป็นครีมหรือโลชั่นพี่จ๋า
เป็นผ้าน้องจงเข้าใจเอามาก้อมกะลอมและแม่เนื้อหอมจะสบาย
อ๋อ ไม่เข้าใจอยู่ดี อะไรคือกล่อมกะล่อม
อันถ้าจะยอมมันบอกยากเต็มท
จะชวนีน้องไปไหนพี่แบกอะไร กันเล่า
อันนี้นะน้องนงเยาคนบ้านเฮาเรียกคอบกคนด
ภาคกีลางเรียกจอบพี่จ๋า
อ๋อจะอันกาโชมส
แล้วอะไรในน้ำเขียวเขียวเขาบอกกินได้ด้วยสิ
ี อ๋ออันนี้บ้านพี่เรียกเทา
เอาไปเยอะ
ยำใส่บะแกว้งคมกินหลายคนลำแต่นงยาว
มาแขวงผมคืออะไรกัน
ปะไอ้ก็ตันต้องถามกำนันบ้านเฮา
แล้วพ่อกำนันรู้จักไหมคะ
เอ้อันนี้ก็หนอน้ำ
จะชวนน้องไปไหนพี่แบกอะไร กันเล่า
อันนี้นะน้องนงเยาคนบ้านเฮาเรียกคอบกคนด
ภาคกีลางเรียกจอบพี่จ๋า
อ๋อจะอันกาโชมส
แล้วอะไรในน้ำเขียวเขียวเขาบอกกินได้ด้วยสิ
ี อ๋ออันนี้บ้านพี่เรียกเทา ยำใส่บะแกว้งคมกินหลายคนลำแต่นงยาว
มาแขวงผมคืออะไรกัน
ปะไอ้ก็ตันต้องถามกำนันบ้านเฮา
อ่ะแล้วพ่อกำนันนึกออกหรือยังคะ
เอ๊ะจะมาเขี่ยพวงผมนะกะฮะมันจะแม่นไหวเขมาปะ
เออ <laughs> ถ้าจะแม่นละไอ้ป้อ
ต้มน้ำปลาร้าลวก ลวกสักหน่อย